รับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้
จากภูมิปัญญาอาชีพในท้องถิ่น
จากภูมิปัญญาอาชีพในท้องถิ่น สำหรับในฐานนี้นะคะ เกิดจากในภาคเรียนที่ผ่านมา พวกเราได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องจากภูมิปัญญาอาชีพในท้องถิ่นค่ะ ในหน่วยนี้นะคะทำให้พวกเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องจากซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของคนในชุมชนกันตังค่ะ เนื่องจากกันตังของเราติดกับป่าชายเลน และมีต้นจากจำนวนมาก ปัจจุบันชาวบ้านไม่น้อยกว่า 30% ยังคงประกอบอาชีพเกี่ยวกับต้นจาก
1. แป้งข้าวเหนียวครึ่งกิโล 2. มะพร้าวขูด1กิโลมะพร้าวขูดนะครับ เราใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก เพราะมะพร้าวทึนทึกมีมันทำให้ไม่ติดใบจากครับ 3. น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล
ค่ะ พวกเราภูมิใจค่ะที่ได้เรียนรู้เรื่องจากจนลงมือปฏิบัติทำขนมจากเป็นด้วยตัวเอง พวกเราขอสัญญาค่ะว่าพวกเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยสืบสานอนุรักษ์ ส่งต่อภูมิปัญญาอาชีพนี้ให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรุ่งทิพย์หลังแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทิพย์สุดาทองชูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิไลวรรณ พรหมศรีค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายเจนากรวิสารครับก็เป็นกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตขั้นตอนการเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ
ที่เรียกว่ายางพารา15 กิโลกรัม รำละเอียด700 กรัม ปูนขาว500 กรัม แป้งข้าวเจ้า50 กรัม
หลังจากเคลียร์เมล็ดข้าวฟ่างออกแล้วก็นำก้อนเชื้อเข้าโรงเรือน ให้ความชื้นโดยการรดน้ำ วิธีการรดน้ำควรรดน้ำข้างๆหรือด้านบนไม่ให้น้ำเข้าไปในก้อนเชื้อ ถ้าหากน้ำเข้าไปในก้อนเชื้ออาจทำให้ก้อนเชื้อเน่าได้ค่ะ เห็ดรุ่นแรกจะออกดอก 5-7 วัน และรุ่นต่อๆไป 7-10 วันค่ะ วิธีการเก็บดอกมีดังนี้ค่ะ จับที่โคนของเห็ดแล้วโยกไปมา แล้วดึงออก ใช้กรรไกรตัดอย่างระมัดระวังที่โคนของเห็ดที่ติดขี้เลื่อยมาออก ถ้าหากไม่ตัดออกอาจทำให้ขี้เลื่อยที่ติดมาปะปนกับดอกอื่นทำให้ไม่สะอาด
ที่ 2ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนที่ 1 การขุดหลุม นำอุปกรณ์ไปวางไว้ในที่ที่เราต้องการจะขุดหลุม หมุนประมาณ 45 องศา แล้วยกดินขึ้นมาวางไว้ข้างๆ
พญาต้นกล้า
4 พรวนดินค่ะ
พวกเราจึงเรียกอุปกรณ์นี้ว่า
อุปกรณ์เกษตรอเนกประสงค์ 4 in 1